สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาแบ่งปันวิธีการทำดอกไม้จากคัตเติ้ลบัตค่ะ ก็จะเป็นลักษณะดอกในรูปแบบนี้ สวยงามทำง่ายมากๆค่ะ ค่ะก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ เราไปดูวิธีการทำกันเลย เริ่มต้นการทำนะคะ เราก็จะนำคัตเติ้ลบัตนะคะมาตัดให้เหลือขนาดเล็กในรูปแบบนี้ค่ะ ในคลิปก็ตัดเตรียมไว้แล้วจะทำเป็นตัวอย่างเพื่อนๆดูหนึ่งอันนะคะ วิธีการทำเพื่อนๆนำมาแล้วก็ตัดให้เหลือระยะสั้นแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เพื่อนๆก็ตัดแบบนี้จนกว่าจะครบหกอัน และต่อไปค่ะ อันที่เจ็ดเราจะเหลือฝั่งสำลีไว้หนึ่งฝั่ง แล้วก็ตรงส่วนนี้จะเป็นก้านของเขา และต่อไปค่ะเราไปดูในส่วนของวิธีการทำใบกันเลย ในคลิปจะประกอบใบทั้งหมดสองใบค่ะ โดยใช้ในส่วนของหลอดน้ำแบบต่างๆนะคะ จะเป็นสีไหนก็ได้หมดเลย แล้วก็ใช้ได้ทุกๆขนาด อย่างตามในคลิปก็จะตัดอยู่ที่ความยาวห้าเซนติเมตร แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ตัดความกว้างของใบนะคะอยู่ที่ เจ็ดมิลค่ะเพื่อนๆ แต่ก็สามารถปรับเปลี่ยนระยะความกว้างได้ตามความเหมาะสม แต่ต่อไปนะคะเรามาดูวิธีการตัดมุมโค้งของใบกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะเว้นตรงส่วนของด้านปลายหนึ่งฝั่งนะคะ เว้นไว้สองมิล เพื่อทำเป็นก้านประกอบเข้ากับตัวในส่วนของการประกอบก้านยาวนะคะ จากนั้นเราตัดเข้าไปให้ลึกหนึ่งเซนติเมตร แล้วก็ตัดมุมโค้งมุมเว้าให้เป็นลักษณะรูปใบไม้ค่ะ โค้งมากโค้งน้อยเว้ามากเว้าน้อยก็แล้วแต่ชอบค่ะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้เพื่อนๆก็ทำแบบเดียวกันนะคะ จนกว่าจะได้ครบตามจำนวนใบที่เราต้องการ แล้วก็เราก็ดัดตรงส่วนนี้นะคะ ให้เป็นมุมโค้งมุมเว้าเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับมุมใบของเขาค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในส่วนของใบในลักษณะนี้ และขั้นตอนต่อไปนะคะ ในส่วนของความยาวของก้านที่เป็นก้านเสริม เราจะใช้ในส่วนของลวดทำดอกไม้ หรือว่าก้านสำเร็จแบบนี้ก็ได้ ถ้าเป็นตามในคลิปลวดสำเร็จเราจะใช้อยู่ที่เบอร์ ยี่สิบสี่ ค่ะ แล้วก็จะตัดความยาวอยู่ที่ แปด เซนติเมตร ต่อไปเป็นการประกอบตรงส่วนของดอกค่ะ เพื่อนๆนำตรงส่วนของก้านที่เราทำเตรียมไว้ในรูปแบบนี้มาเลย จากนั้นนะคะ เราจะใช้ตรงส่วนของกาวร้อนเป็นการยึดนะคะ ให้เพื่อนๆนำมาหนึ่งชิ้นก่อน แล้วก็ยิงกาวร้อนฝั่งที่เป็นมุมตัดแบบนี้ค่ะ แล้วก็ประกอบเข้าไปตรงส่วนของมุมปลายดอกแบบนี้ จัดระยะให้ได้ตามที่สมควรค่ะ และชิ้นต่อไปค่ะ ก็ทำแบบเดียวกัน เว้นระยะให้ได้ตามที่เหมาะสมนะคะ ให้กาวเย็นตัวก่อนเพื่อนๆค่อยปล่อยมือนะคะ แล้วก็ชิ้นที่สามค่ะ เพื่อนๆจะวางเรียงวนทางซ้าย หรือวนทางขวา ตรงนี้ก็ได้หมดเลยค่ะ ขอแค่เพียงว่าในส่วนของระยะช่องไฟที่เราเว้นให้ได้ระยะที่เท่ากันเพื่อความสวยงามค่ะ ประกอบทั้งหมด หก ชิ้นนะคะ ทำแบบนี้ละค่ะ เรียงไปเรื่อยๆเลย ค่อยๆประกอบ แล้วก็วางมุมนะคะ ให้ได้ระยะที่เท่ากันวนไปค่ะ ค่ะ นอกจากการทำดอกไม้จากคัตเติ้ลบัตให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้ว เราก็ยังมีวิธีการร้อยมาลัยดอกไม้สด การทำพวงมาลัยจากริบบิ้น การพับเหรียญโปรยทาน การทำกระทงใบตอง และการพับกลีบใบตองในรูปแบบต่างๆค่ะ เพื่อนๆท่านใดต้องการรับชมเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้เลยนะคะ และเมื่อประกอบครบทั้งหกชิ้นแล้วก็จะได้มุมในรูปแบบนี้ค่ะ และต่อไปนะคะเราก็จะประกอบก้านเสริม เพื่อนๆนำลวดสำเร็จมาเลยค่ะ แล้วก็ยิงกาวร้อนเข้าไปฝั่งหนึ่งนะคะ จากนั้นก็สอดเข้าไปด้านใต้ก้าน ดันเข้าไปให้ลึกหนึ่งเซนค่ะ จากนั้นเราก็จะนำฟอลเทปมาพันก้านซ้ำค่ะ ตัดความยาวตามที่เหมาะสมนะคะ ในส่วนของฟอลเทปตรงนี้ แล้วเราก็จะเริ่มพันตั้งแต่ด้านใต้ฐานคอดอกเป็นต้นไปค่ะ แบบนี้นะคะ เมื่อพันได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะประกอบตรงส่วนของใบที่หนึ่ง เพื่อนๆเว้นระยะเอาตามที่เราต้องการเลยค่ะ ใบที่หนึ่งนะคะ ปาก็จะประกอบเข้าไปในรูปแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็พันฟอลเทปซ้ำค่ะ แล้วก็พันลดต่ำลงไปเมื่อได้สักระยะหนึ่งแล้วเราก็จะประกอบใบต่อไปเข้าไปค่ะ เมื่อจำนวนใบประกอบครบตามจำนวนที่เราต้องการแล้วต่อไปนะคะ เราก็พันแบบนี้นะคะ ลงไปด้านล่างเรื่อยๆจนกว่าจะได้ตามจำนวนหรือว่าระยะที่เราต้องการค่ะ เพื่อนๆจะพันจนกว่าจะสุดความยาวของก้าน หรือว่าจะพันเพียงแค่เพียงครึ่งก็ได้ตรงนี้แล้วแต่ความเหมาะสมค่ะ ค่ะและเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในส่วนของดอกไม้จากคัตเตอร์บัตในรูปแบบนี้สวยงามแล้วก็น่ารักมากๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ